หนูยิ้มหนูแย้มนะครับมาเล่น
จับลง
นี่ของเล่นที่ในโรงเรียนนะครับหลังเลิกโรงเรียน
ยิ้มได้จังเนี่ย ไปหา หนูยิ้มนั่นไหน ผมบ้านหนูแย้มนอนเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้เหมือนเดิม
ไม่ได้หนูแย้มเดี๋ยวตกนะลูกเดี๋ยวมันลื่นนะ
ค่ะ ขึ้นไปได้แล้ว
ก็เล่นกันก่อนกลับบ้านนะครับนี่ ป้าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ว
กลับบ้าน
แต่เดี๋ยวไปว่ายน้ำไงลูก ว่ายไหม
ตาอยากเล่นนี้
อยากว่ายน้ำไหมอ่ะ
นอนเล่นสไลเดอร์เสร็จก่อน
อ๋อ อ๋อเราเล่นสไลเดอร์เสร็จก่อน อันนั้นต้องมีหนูยิ้มเล่นด้วยหนูยิ้มเล่นไหม อ่ะลงมาก่อนสิลงมาเล่นไปเล่นด้วยกันไป อยู่คนละฝั่งนะอยู่คนละฝั่ง
เขาบอกว่าต้องถอดรองเท้าก่อน
อะไรนะ
เขาบอกว่าต้องถอดรองเท้าก่อน
เขาบอกว่าต้องถอดรองเท้าก่อน ค่ะอ่ะหนูยิ้มมานั่งฝั่งนี้สิ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไม้โยก อ้าว
แบบนี้
เฮ้ย
แบบนี้ ยิ้มตื่นเลย
หนูยิ้มหนูยิ้มถอยมาหน่อยนึงสิถอยถอยถอยหลังไปหน่อยนึง หนูแย้มหนักกว่า ฮึบ โอ้หนูแย้มไม่ลอยเลย หนูแย้มขยับมาทางหน้าหน่อยนึง อ่ะอ่ะอ่ะงั้นอ่ะงั้นเล่นสองคนไปไปนั่งสองคนเดี๋ยวพ่อนั่งอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งเดียวกันนะ นั่งสินั่งสิหนูยิ้ม เอาแล้วนะ หนูยิ้มไปนั่งฝั่งกับหนูแย้มแล้วเร็ว เอาแล้วนะวือดึง หือ
เมื่อไหร่จะได้การใหม่เหรอ
ฮะ อะไรนะลูก
พ่อใส่อันนี้
อ๋อคุณพ่อใส่นาฬิกาใหม่เหรอค่ะใส่นาฬิกาใหม่ไง
จะขึ้นไปหา
ระวังนะระวังนะ เฮ้ย ฮะ คุณแม่หายไปไหนแล้ว คุณแม่ไปซื้อน้ำค่ะเดี๋ยวก็มาค่ะหนูยิ้ม ไป ไปเราไปหาคุณแม่ไหม ไป